อันนี้เขาเรียกตำไทยนะคะ
ไม่รู้ไม่บอกไว้
ดูแต่อาจารย์เนอะตั้งหลักไม่ทันเลย อันนี้ตำซั่วปูปลาร้านะคะ นั่นไง ปลาร้า
หกสิบบาทค่ะ
กับหวานกับอะไรกุหลาบ กุหลาบขอน้ำดูกด้วย
ทำไปเลย
คนคนคน ไม่เมื่อกี้สัมภาษณ์ไปแล้ว
ชุดนี้ไหมคะที่พี่เขามาดู
เอาย่างสามกรอบ
ข่าวครับ ก็ไปบอกตอนแรก
โค้งสุดท้ายเหรอ ส่วนใหญ่ เขาบอกไงอาจารย์กำลังเลี้ยว โค้ง ขนมจีนลาบเป็ดข้าวเหนียว
ตำป้าต๋อย
อืมยิ้มไปด้วยตำไปด้วยจ้ะ
นั่นเลย
อะไรลุง
ตกลงว่าตำปูใช่ไหมน้อง
พร้อมกันเลย
ค่ะ อันนี้ปูปลาร้าค่ะ
ปานีต้มแซ่บเอ็นแก้วร้องไห้ลาบเป็ดตับหวาน
ปวดตะคริวไก่แขนสั่น
ซื้ออะไรก่อนก็ได้ค่ะ
ช่วงนี้คือมะนาวแพงนั้นเราก็ต้อง ทำเอง หรือเป็นลูกมาบีบมาคั้นเอาเอง ต้องขายตามมะนาวเราอะนะ คือมะนาวหมดก็คือหยุด แต่พูดถึงเราก็ต้องสำรองไปเรื่อยๆวันละสองร้อยลูก ต่อวัน ไม่ค่ะวันนี้ก็ยอมให้ลูกค้าไปก่อนช่วงมะนาวแพงก็คือยอมได้กำไรน้อยๆหน่อยก็ไม่เป็นไร ขอให้ลูกค้าเราเยอะๆ